ทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมา ดูการขุดปรับ ร่องน้ำที่สวน Endoo Farm Rak นะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยเราเคยขุดร่องน้ำเอาไว้นะครับขนาด2เมตร ก็กว้าง2เมตรนะครับก็คือ2คูณ2นั่นเองนะครับกว้าง2เมตร ลึก2เมตรนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่ขุดแล้วนะครับเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้คันดินนะครับปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดก็ตามนะครับแต่ปรากฏว่า เก็บน้ำไม่อยู่นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาปลูกหญ้าแฝกไปนะครับหญ้าแฝกก็ขยายลงไปในร่องน้ำนะครับเนี่ยก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทางสวนเราก็เลยมีโครงการที่จะขุดปรับ ร่องน้ำใหม่นะครับก็คือตอนนี้ ก็เริ่มเอารถมาขุดแล้วนะครับนี่ ซึ่ง ตอนนี้นะครับรถก็ขุด ได้ ระยะหนึ่งแล้วครับนี่ขุดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ปรับขุดร่องน้ำใหม่นะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับ ก็คือขณะที่ขุดนั้นนะครับ ปรากฏว่ารถติดนะครับนี่ ซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถติดกันนิดนึงนะครับว่า รถ จะสามารถ ขึ้นได้ไหมนะครับตอนนี้ เจ้าของรถนะครับ จะใช้วิธีการ ไปหารถมาลากนะครับเนื่องจากว่า ดินเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะชุ่มนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไม่สามารถที่จะเอารถขึ้นได้นะครับ นี่สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ก็พาทุกท่านมาดูนะครับ ตอนนี้ นะครับตาม สิ่งที่อยากจะได้นะครับส่วนเราก็คือตรงนี้จะกั้นเป็น ที่กั้นน้ำไว้นะครับก็คือ คล้ายๆกับว่า เอาดินมาทำ เป็นคันดินขึ้นมานะครับประมาณ8เมตรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วตรงจุดนี้ก็จะ ทำเป็น โพรงเล้าไก่นะครับหรือเล้าเป็ดนะครับตรงนี้นะครับเพราะนั้น แต่ว่า ในขณะที่เอารถมาขุดนั้นนะครับ <laughs> ก็ดูสภาพรถก็แล้วกันนะครับนี่ ติดนะครับ <laughs> ไม่สามารถที่จะเอารถขึ้นได้ โอ้นะครับตรงนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับ เดี๋ยว รอดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับว่าเจ้าของรถจะเอารถขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เนี่ยฮะสภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็คงคิดว่า น่าจะพักโครงการนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ รอให้ดินแห้งกว่านี้หน่อยนะครับ คงจะมาขุดใหม่นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะสามารถเอารถขึ้นได้อย่างไร อันนี้คือโจทย์ที่สำคัญเลยนะครับ สำหรับคนขับรถนะครับ นี่ครับ ก็คือรถไม่สามารถดันตัวเองออกมาจากดินที่มันคล้ายๆ มันเป็นดินดูดเลยนะฮะ นะ ก็คือเนี่ยนะครับ ดินประมาณเนี้ยนะครับ ค่อนข้างหนัก หนักเอาการทีเดียวเชียวนะครับ ครับ ค่อนข้างหนักมาก ก็คุยกับเจ้าของรถแล้วนะครับ ว่าน่าจะพับโครงการนี้ไว้ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์นะครับ ก็แล้วค่อยมาวางโครงการใหม่ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับ ก็คือจะปรับแก้อย่างไรดีตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างไรนะครับ มีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ มีความก้าวหน้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ช่องเราได้ติดตามกันเรื่อยๆ นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ